7 วิธีดูแลสุขภาพให้ดี โดยไม่ต้องใช้เงินมากครับ ใครว่าอยากสุขภาพดีต้องใช้เงินเยอะ ความจริงแล้วหลายอย่างเราทำได้เองทุกวัน โดยแทบไม่เสียเงินสักบาท ขอแค่มีวินัยและความตั้งใจก็เพียงพอแล้วครับ วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาลอง 7 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ใจสดใส แบบไม่ต้องเปลืองกระเป๋าสตางค์ครับ 1. เดินให้มากขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่าการออกกำลังกายต้องไปฟิตเนส ต้องมีอุปกรณ์ หรือเสียเงินซื้อรองเท้าวิ่งแพงๆ แต่ความจริงแล้ว การเดินนี่แหละครับ คือการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุด ถูกที่สุด และทุกคนทำได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ทำไมการเดินถึงสำคัญ เวลาเราเดิน ร่างกายจะได้เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดดีขึ้น เลือดไปเลี้ยงสมอง และอวัยวะต่างๆ ได้เต็มที่ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และยังช่วยให้ข้อต่อ โดยเฉพาะหัวเข่าและข้อสะโพก ได้ยืดหยุ่นไม่ติดขัดง่ายๆ เหมือนเวลาเรานั่งนานๆครับ วิธีเพิ่มการเดินในชีวิตประจำวันแบบไม่ต้องฝืน ถ้าบ้านใกล้ตลาด ลองเลือกเดินไปซื้อของ แทนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถไปครับ เวลาไปห้าง หรือโรงพยาบาล เลือกใช้บันไดแทนลิฟต์ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ลองเดินขึ้นสัก 1-2 ชั้น แล้วค่อยต่อด้วยลิฟต์ก็ยังดีครับ ตอนคุยโทรศัพท์ ลองลุกขึ้นเดินไปเดินมา แทนที่จะนั่งเฉยๆ ถ้ามีสวนสาธารณะใกล้บ้าน ลองกำหนดเวลาสัก 20-30 นาที เดินช้าๆ สบายๆ ให้เป็นกิจวัตรประจำวันครับ เคล็ดลับเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเดินเร็วเสมอไปครับ แค่เดินในจังหวะที่ตัวเองไม่เหนื่อยเกินไป หายใจได้สะดวกก็ถือว่าดีแล้วครับ ถ้าอยากได้ผลเพิ่มขึ้น ลองแกว่งแขนไปด้วย จะช่วยเผาผลาญพลังงาน และบริหารกล้ามเนื้อช่วงบนด้วยครับ สิ่งที่ได้มากกว่าร่างกายแข็งแรง การเดินช่วยให้ใจของเราสงบลงด้วยนะครับ เวลาที่เราได้เดินเงียบๆ ฟังเสียงนกร้อง หรือแม้กระทั่งแค่ฟังเพลงเบาๆไปพร้อมกับการเดิน มันเหมือนกับเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งทำให้ความเครียดลดลง ความคิดปลอดโปร่ง และนอนหลับสบายขึ้นในตอนกลางคืนครับ สรุปง่ายๆก็คือ แค่เดินก็เปลี่ยนทั้งกายและใจให้ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท 2. ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน เชื่อไหมครับว่าน้ำเปล่าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของร่างกายเรา แต่หลายคนกลับละเลย และหันไปหาน้ำหวานแทน ไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุก น้ำอัดลม น้ำผลไม้กล่อง หรือกาแฟใส่น้ำตาลเยอะๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้ความสดชื่นแค่ชั่วคราว แต่ทิ้งร่องรอยคือน้ำตาลส่วนเกิน ที่สะสมในร่างกาย และกลายเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันพอกตับ หรือแม้แต่โรคอ้วน ในชีวิตประจำวัน เราสามารถประหยัดเงินและได้สุขภาพที่ดีขึ้นง่ายๆ แค่เลือกดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น ลองคิดง่ายๆว่า ถ้าวันนี้คุณซื้อน้ำอัดลมกระป๋องละ 20 บาท ดื่มทุกวัน เดือนหนึ่งก็หมดไปกว่า 600 บาทแล้วครับ แต่ถ้าหันมาดื่มน้ำเปล่าแทน เงินก้อนนี้ก็จะอยู่กับคุณ แถมสุขภาพก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วน้ำเปล่าดีต่อเรายังไง ช่วยขับของเสียและสารพิษออกจากร่างกายทำให้ผิวพรรณชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้าน ควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น เพราะไม่มีแคลอรี่ ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง มีสมาธิและไม่อ่อนเพลียง่ายครับ ลดโอกาสเกิดนิ่วในไต เพราะน้ำช่วยเจือจานเกลือแร่ส่วนเกิน เคล็ดลับง่ายๆ ในการดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ 1. พกขวดน้ำติดตัวเสมอ จะไปตลาด ไปทำงาน หรือแค่เดินเล่นรอบบ้าน ถ้ามีน้ำอยู่ใกล้มือ คุณก็จะดื่มได้บ่อยขึ้น 2. ตั้งเป้าวันละ 6-8 แก้ว ไม่ต้องดื่มทีเดียวเยอะๆ แต่จิบเรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน 3. ถ้าเบื่อรสจืดของน้ำเปล่า ลองใส่มะนาวฝาน แตงกวา หรือใบสะระแหน่เล็กน้อยลงไป ก็จะได้รสชาติสดชื่นแบบธรรมชาติ นอกจากนี้การดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน ยังช่วยฝึกวินัยใจตัวเองได้ด้วยนะครับ เพราะมันเหมือนเราค่อยๆ ลดการพึ่งพาความหวาน เมื่อร่างกายปรับตัวได้แล้ว คุณจะรู้สึกว่าน้ำหวานที่เคยอร่อย กลายเป็นหวานจัดเกินไป และไม่อยากดื่มเหมือนเดิมอีกต่อไป การเลือกน้ำเปล่าแทนน้ำหวานจึงไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่ยังเป็นการเลือกความเรียบง่ายให้ชีวิตด้วยครับ เพราะสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำแพงๆ แค่เปิดก๊อก หรือซื้อน้ำดื่มขวดใหญ่ที่ถูกกว่า ก็ดูแลตัวเองได้แล้วครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าอยากสุขภาพดีและประหยัดเงินในเวลาเดียวกัน เริ่มต้นด้วย ดื่มน้ำเปล่าให้เป็นนิสัย คุณจะได้ร่างกายสดใส กระเป๋าตังค์ไม่รั่ว และใจของคุณก็จะเบาไปพร้อมกันครับ 3. กินผักผลไม้ตามฤดูกาล หลายคนเวลาอยากดูแลสุขภาพ ก็มักจะมองหาผักหรือผลไม้ที่เขาว่าดี ว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ด แต่บางครั้งกลับมีราคาสูงจนรู้สึกว่าต้องเปลืองเงิน ทั้งที่จริงแล้ว ผักผลไม้ใกล้ตัวที่มีขายตามตลาดสด หรือปลูกตามฤดูกาลในบ้านเรา ก็เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหารไม่แพ้กัน ที่สำคัญคือราคาถูก สดใหม่ และหาซื้อง่ายครับ ลองนึกถึงกล้วยน้ำว้าครับ ผลไม้ที่ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ทุกที่ แต่เต็มไปด้วยโพแทสเซียมและไฟเบอร์ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี หัวใจแข็งแรง หรือมะละกอที่สุกหวานอร่อย ก็ช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารง่ายขึ้น อีกทั้งยังมีเบต้าแคโรทีนและวิตามินซีที่ช่วยบำรุงผิวและภูมิคุ้มกันอีกด้วยครับ ผักพื้นบ้านอย่างผักบุ้ง ผักกาดขาว คะน้า ก็เป็นตัวช่วยชั้นเยี่ยมสำหรับคนที่อยากควบคุมน้ำหนัก เพราะมีแคลอรี่ต่ำ แต่ให้ไฟเบอร์สูง อิ่มง่าย และดีต่อระบบขับถ่ายครับ การเลือกผักผลไม้ตามฤดูกาลยังมีข้อดีอีกอย่างคือ สดและปลอดภัยกว่า เนื่องจากไม่ต้องใช้สารเคมีหรือสารเร่งมากเหมือนของนอกฤดู ยกตัวอย่างเช่น ฤดูฝนก็จะมีเห็ดสดๆ อุดมสมบูรณ์ ฤดูร้อนก็มีมะม่วงหวานๆ ฤดูหนาวก็มีส้มโอ ส้มเขียวหวานเต็มตลาด ทำให้เรามีเมนูสุขภาพหมุนเวียนไปตลอดทั้งปี แถมยังได้รสชาติอร่อยกว่าการฝืนกินของที่ไม่ใช่ฤดูกาลอีกด้วยครับ อีกเรื่องที่อยากชวนให้ลองคือ ปลูกเองเล็กๆ น้อยๆ อย่างแม้แต่กระถางหลังบ้าน อย่างต้นกะเพรา โหระพา พริก หรือแม้แต่กระบองเพชร อย่างผักบุ้ง ถั่วฝักยาว ถ้าลองได้เก็บมาทำอาหารเอง จะรู้สึกได้เลยว่าไม่เพียงแต่ประหยัด แต่ยังสดใหม่ มีกลิ่นหอม และปลอดภัยกว่าที่ซื้อจากตลาดด้วยครับ นอกจากร่างกายจะได้ประโยชน์แล้ว กระเป๋าตังก็ยังได้พัก เพราะผักผลไม้ตามฤดูกาลมักจะมีราคาถูกกว่าครึ่ง เช่น ถ้าซื้อมะม่วงช่วงหน้าร้อน อาจตกกิโลละ 20-30 บาท แต่ถ้าไปซื้อช่วงนอกฤดู ราคาสามารถพุ่งขึ้นเป็น 70-100 บาทเลยทีเดียวครับ การเลือกกินตามฤดูกาลจึงเป็นวิธีที่ทั้งดีต่อสุขภาพ และดีต่อเงินในกระเป๋าไปพร้อมกันเลยครับ ดังนั้นถ้าอยากเริ่มดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ ไม่ต้องหาสูตรลับที่ซับซ้อน แค่ลองสังเกตว่าแต่ละช่วงตลาดมีอะไรถูก มีอะไรสด แล้วปรับเมนูอาหารในบ้านให้เข้ากับสิ่งเหล่านั้น คุณก็จะได้กินของอร่อย มีประโยชน์ และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องฝืนเลยครับ สรุปสั้นๆก็คือ การกินผักผลไม้ตามฤดูกาลคือการกลับไปใช้สิ่งที่ธรรมชาติให้มา ทั้งง่าย ประหยัด และปลอดภัยต่อสุขภาพ เหมาะมากสำหรับการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันครับ
4. นอนให้เพียงพอ หลายคนอาจคิดว่า นอนแค่ไหนก็ได้ ขอให้ตื่นไปทำงานหรือทำธุระได้ก็พอ แต่จริงๆ แล้ว การนอนคือสิ่งที่ร่างกายต้องการมากพอๆกับการกินอาหารและดื่มน้ำเลยครับ การนอนหลับที่เพียงพอเป็นเสมือนช่วงเวลาที่ร่างกาย ได้ซ่อมแซมตัวเองจากความเหนื่อยล้า และความเครียดที่เจอมาทั้งวัน ลองนึกภาพว่าเราใช้ร่างกายเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานไม่หยุด ถ้าไม่ให้เครื่องได้พักบ้าง วันหนึ่งมันก็พังใช่ไหมครับ ร่างกายคนเราก็เช่นกัน การนอนหลับที่ดีช่วยให้หัวใจแข็งแรง สมองปลอดโปร่ง และระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้เต็มที่ เวลาเราเป็นหวัดหรือรู้สึกเพลียๆ แค่ได้หลับเต็มอิ่มหนึ่งคืน ก็มักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วควรนอนกี่ชั่วโมงถึงจะเพียงพอ สำหรับผู้ใหญ่ทั่วไป แนะนำให้พักผ่อนประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน แต่ไม่ใช่แค่ระยะเวลาเท่านั้นที่สำคัญ คุณภาพของการนอนก็สำคัญไม่แพ้กัน นอนเร็วตื่นเช้า จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนต่างๆ ได้สมดุลกว่าการนอนดึกตื่นสาย เคล็ดลับให้นอนหลับสบายขึ้น ไม่เสียเงินเลย พยายามเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาในทุกๆวัน ก่อนนอนลองปิดทีวี ปิดโทรศัพท์ หรือหรี่ไฟให้สลัว เพื่อส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ถ้ามีความเครียดหรือตกใจเรื่องใด ๆ ให้ลองหายใจลึกๆ หรือสวดมนต์ภาวนา จะช่วยให้ใจสงบและเข้าสู่การนอนง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือชาเข้มๆในช่วงบ่ายแก่ๆ เพราะคาเฟอีนจะทำให้ร่างกายตื่นนานกว่าปกติ ถ้านอนไม่พอจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ผลที่ตามมาเยอะเลยครับ เช่น ความจำสั้นลง สมาธิหาย หงุดหงิดง่าย อ้วนขึ้นเพราะฮอร์โมนความหิวทำงานผิดปกติ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอทำให้ป่วยง่ายขึ้นด้วยครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรานอนพอและนอนหลับสนิท จะรู้สึกได้เลยว่าตื่นเช้ามาโลกสดใสขึ้นทันที เดินตัวเบา คิดอะไรคล่องขึ้น แม้แต่เรื่องอารมณ์ก็จะดีขึ้นมาก บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ พอตื่นมาหลังจากนอนเต็มอิ่มแล้ว มันกลับกลายเป็นเรื่องเล็กที่แก้ได้ง่าย ๆ ด้วยซ้ำครับ ดังนั้น การนอนจึงไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่เป็นการลงทุนให้ร่างกายและจิตใจของเราได้มีพลังในวันต่อไปครับ 5. หายใจลึกๆ และผ่อนคลาย หลายครั้งที่เราเหนื่อย เครียด คิดมาก หรือรู้สึกเหมือนสมองไม่โล่งเลย สิ่งง่ายๆที่ช่วยได้มากกว่าที่คิดก็คือ การหายใจครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะทุกคนก็หายใจกันอยู่แล้ว แต่ความจริงคือ วิธีที่เราหายใจมีผลโดยตรงต่อสุขภาพทั้งกายและใจ เวลาที่เราเครียด ร่างกายมักจะหายใจสั้นและเร็วโดยไม่รู้ตัวทำให้หัวใจเต้นแรง กล้ามเนื้อตึง และบางครั้งก็รู้สึกมึนๆหรือใจสั่น แต่ถ้าเราลองหยุดสักครู่แล้วหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกช้าๆ ร่างกายก็เหมือนถูกปรับโหมดใหม่ จากโหมดตื่นตระหนกมาเป็นโหมดสงบ ร่างกายเริ่มผ่อนคลาย สมองก็จะโล่งขึ้น วิธีง่ายๆที่อยากให้ลองทำคือการหายใจ 4 7 8 หายใจเข้าลึกๆ นับ 1 ถึง 4 กลั้นหายใจไว้เล็กน้อยนับ 1 ถึง 7 จากนั้นค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ นับ 1 ถึง 8 ทำซ้ำสัก 3-5 รอบ จะรู้สึกเลยว่าหัวใจเต้นช้าลง ความกังวลก็เบาลง ไม่จำเป็นต้องทำในที่เงียบๆเสมอไปนะครับ บางทีนั่งอยู่รถเมล์รถไฟฟ้า หรือกำลังรอคิวที่ไหน ถ้าเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ก็สามารถหลับตานิดๆ แล้วหายใจตามวิธีนี้ได้เลย ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังรักษาใจของตัวเองอยู่ นอกจากนี้ การหายใจลึกๆ ยังช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองและอวัยวะต่างๆ ได้เต็มที่ เวลาทำเสร็จจะรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังใหม่ บางคนอาจถึงกับคิดไอเดียออก หรือแก้ปัญหาที่ติดค้างอยู่ได้ง่ายขึ้นด้วย อีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจคือ การหายใจพร้อมจินตนาการ เช่น ตอนหายใจเข้าให้ลองคิดว่ากำลังรับพลังดีๆ หรือความสุขเข้ามาในร่างกาย แล้วตอนหายใจออกให้จินตนาการว่ากำลังปล่อยความเครียด ความโกรธ หรือเรื่องกวนใจออกไป วิธีนี้นอกจากจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายแล้ว ยังทำให้ใจสบายขึ้นมากๆ
จะดียิ่งกว่านั้นถ้าเราผูกการหายใจกับกิจกรรมอื่น เช่น หายใจลึกๆ ระหว่างเดินเล่นในสวน หายใจช้าๆ พร้อมยืดกล้ามเนื้อตอนตื่นนอน หรือแม้แต่หายใจลึกๆ ก่อนนอนเพื่อให้หลับง่ายขึ้น ใครที่เป็นผู้สูงอายุ การฝึกหายใจลึกๆ ยังช่วยให้ปอดทำงานดีขึ้น ลดอาการเหนื่อยง่าย และทำให้การเดินหรือทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันรู้สึกคล่องตัวกว่าเดิม สรุปง่ายๆก็คือ การหายใจลึกๆ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการฟื้นฟูทั้งกายและใจ แค่เราหยุดให้เวลากับตัวเองวันละไม่กี่นาที ก็เหมือนได้กดปุ่มรีเซ็ตชีวิตใหม่เลยครับ
6. หัวเราะและยิ้มให้มากขึ้น คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราได้หัวเราะเต็มเสียง หรือได้ยิ้มออกมาจากใจ ร่างกายจะรู้สึกเบาสบายขึ้นทันที เหมือนโลกทั้งใบสดใสขึ้น แม้ว่าก่อนหน้านั้นเราจะเจอเรื่องเครียด หรือเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ ก็ตาม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นเพราะร่างกายเรามีสารแห่งความสุขที่พร้อมจะหลั่งออกมา เวลาที่เรายิ้มและหัวเราะ หัวเราะเพียงครั้งเดียว สามารถช่วยให้กล้ามเนื้อกว่า 80 ส่วนในร่างกายทำงานพร้อมกัน หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดสดชื่นขึ้น คล้ายกับเราได้ออกกำลังกายเล็กๆ เลยทีเดียว หลายงานวิจัยยังบอกว่า การหัวเราะเพียง 10-15 นาที สามารถเผาผลาญพลังงานได้เทียบเท่ากับการเดินระยะสั้นๆ อีกด้วย นอกจากร่างกายแล้ว หัวเราะยังช่วยบำรุงจิตใจอย่างมหาศาล เวลาที่เรายิ้มหรือหัวเราะ สมองจะผลิตสารเอนดอร์ฟิน ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ลดความกังวล และช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นทันตา เหมือนกับการได้พักใจจากเรื่องหนักๆในชีวิต โดยไม่ต้องเสียเงินไปหาความสุขจากที่ไหนเลย แล้วเราจะหัวเราะได้จากอะไรบ้างล่ะ คำตอบคือจากสิ่งเล็กๆ รอบตัวนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุยเล่นกับเพื่อนบ้าน การนั่งดูรายการตลก หรือนั่งฟังหลานเล่าเรื่องตลกๆ ก็นับเป็นยาวิเศษที่เติมพลังให้ชีวิตได้ทั้งนั้น หรือแม้แต่การยิ้มให้กับคนที่เดินผ่าน ยิ้มให้คนขายของที่ตลาด ก็อาจทำให้เขายิ้มต้อน และนั่นเองจะย้อนกลับมาส่งความสุขให้กับเราอีกที บางคนอาจบอกว่า ฉันไม่ค่อยมีเรื่องให้หัวเราะ จริงๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องรอให้มีเรื่องตลกก่อนหรอกครับ แค่ฝึกมองโลกในแง่ดี มองสิ่งเล็กๆ รอบตัวอย่างขำขัน หรือไม่ก็ฝึกยิ้มให้บ่อยขึ้น ก็เหมือนเป็นการเปิดประตูให้ความสุขเข้ามาได้ง่ายขึ้น อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือ การหัวเราะยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนกับคน เวลาหัวเราะด้วยกัน ความรู้สึกใกล้ชิดและอบอุ่นจะเกิดขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่คนแปลกหน้าในสถานการณ์เดียวกัน หัวเราะคือสะพานที่เชื่อมใจให้คนเข้าใจกันง่ายขึ้น ดังนั้น ถ้าอยากสุขภาพดีแบบไม่เสียเงิน ลองหันมายิ้มให้บ่อยขึ้น หัวเราะให้มากขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าจะดูตลกหรือเปล่า เพราะแท้จริงแล้วทุกครั้งที่คุณหัวเราะ นั่นคือการบำรุงหัวใจ ปอด และสมองของคุณไปพร้อมๆกัน และยังทำให้จิตใจคุณสดใสขึ้นกว่าเดิม หัวเราะคือยาวิเศษที่ฟรีและหาได้ง่ายที่สุด แค่เปิดใจยอมให้ตัวเองยิ้มและหัวเราะกับเรื่องเล็กๆ ในชีวิต ก็ช่วยให้สุขภาพแข็งแรง และหัวใจอ่อนเยาว์ไปได้นานๆครับ 7. ทำงานบ้านให้เป็นการออกกำลังกาย หลายคนอาจคิดว่าออกกำลังกายต้องไปฟิตเนส ต้องมีรองเท้าผ้าใบ ต้องมีอุปกรณ์แพงๆ แต่ความจริงแล้ว การทำงานบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ คือการออกกำลังกายที่ประหยัดและได้ผลที่สุด แถมยังได้ประโยชน์2ต่อ ทั้งบ้านสะอาดและร่างกายแข็งแรง ลองสังเกตสิครับ เวลาที่เรากวาดบ้านก้มๆเงยๆ มันก็ไม่ต่างจากการออกกำลังกายแบบสควอตหรือย่อตัวขึ้นลงทำให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงขึ้น ส่วนการถูบ้านก็เหมือนการยืดเหยียดแขน ไหล่ และลำตัว ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานและยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ยิ่งถ้าใช้แรงเยอะหน่อย เหงื่อออกนิดๆ ก็ถือว่าได้คาร์ดิโอเบาๆไปในตัว งานบ้านยังช่วยให้เราขยับตัว แทนที่จะนั่งอยู่กับที่นานๆ เช่นการซักผ้า ตากผ้า หรือรดน้ำต้นไม้ ล้วนเป็นกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวต่อเนื่อง ซึ่งดีต่อหัวใจและการไหลเวียนของเลือด มากกว่าการนั่งดูทีวี หรือเลื่อนโทรศัพท์ทั้งวัน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือสุขภาพใจครับ เวลาที่บ้านสะอาดเรียบร้อย เราจะรู้สึกสบายใจ โล่งโปร่ง ไม่อึดอัด การจัดบ้านเก็บของให้เข้าที่ ก็เหมือนการจัดระเบียบความคิดทำให้ใจสงบขึ้น แถมยังช่วยลดความเครียดโดยไม่รู้ตัว ยิ่งถ้าเรามองงานบ้านให้เป็นช่วงเวลาออกกำลังกาย แทนที่จะคิดว่าเป็นภาระ ความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไปทันที ลองเปิดเพลงโปรดคลอเบาๆ ขณะกวาดหรือถูบ้าน จังหวะดนตรีจะช่วยให้เราทำงานบ้านอย่างสนุกสนาน ไม่รู้สึกเหนื่อยจนเกินไป เหมือนได้เต้นเบาๆ ไปพร้อมกับการทำความสะอาด อีกเคล็ดลับคือ ไม่ต้องทำทีเดียวทั้งบ้านจนหมดแรง แบ่งเวลาเป็นช่วงๆ สั้นๆ วันละ 15-20 นาทีก็เพียงพอ เช่นวันนี้กวาดเช็ดห้องนั่งเล่น วันพรุ่งนี้ล้างห้องน้ำมะรืนนี้ตากผ้า ร่างกายก็จะได้ขยับสม่ำเสมอโดยไม่หนักเกินไป สุดท้าย การทำงานบ้านยังช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวด้วยนะครับ เพราะบางครั้งอาจชวนลูกหลานมาช่วยกัน กลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่ได้ทั้งสุขภาพ ความอบอุ่น และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น เพราะฉะนั้น หากใครคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย ไม่อยากเสียเงินเข้าฟิตเนส ลองเริ่มจากงานบ้านใกล้ตัวนี่แหละครับ คุณอาจจะค้นพบว่าสุขภาพดีเริ่มต้นได้ง่าย ๆ ตั้งแต่ภายในบ้านของเราเอง สุดท้ายนี้ สุขภาพดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องแลกมาด้วยเงินทองเสมอไป แต่เกิดจากการเลือกเล็กๆ ในทุกๆวันของเราเอง ลองคิดดูนะครับ แค่เราเดินมากขึ้น ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน กินผักผลไม้ตามฤดูกาล หรือหัวเราะให้ตัวเองมากขึ้น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อสะสมไปทุกวันจะค่อยๆ เปลี่ยนร่างกายและจิตใจของเราให้แข็งแรงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ การดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด ไม่ใช่การไปหาของแพงๆ หรือทำอะไรที่ยากเกินไป แต่คือการใส่ใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ใช้ชีวิตเรียบง่าย และมีความสุขกับสิ่งรอบตัว อย่าลืมครับว่าสุขภาพที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่เรามอบให้ตัวเองได้ทุกวัน โดยไม่ต้องเสียเงินมากมาย ถ้าเราเริ่มต้นวันนี้ แม้เพียงทีละก้าวเล็กๆ วันหนึ่งเราจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ละเลยการดูแลสุขภาพ เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังทำให้หัวใจของเราสดใส และใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่าในทุกๆวัน หวังว่า 7 วิธีง่ายๆ ที่ผมนำมาฝากวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านมีกำลังใจดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ สุขภาพดีไม่ต้องใช้เงินเยอะ แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวันก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ